สวัสดีครับ ก็อยู่กับผม GamMariano นะครับ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการแชร์หน้าจอ iOS หรือ iPad หรือ iPhone นะครับ เข้ามายัง ในหน้าจอของ PC ของเรานะครับ แล้วก็แชร์ไปยัง Discord ด้วยนะครับ โอเคครับ อันดับแรกนะครับ เราก็ต้องมี iPad ก่อนนะครับ แล้วก็อันดับ 2 ครับ เราก็ต้องมีเจ้าโปรแกรม Airplayer นะ โปรแกรมที่ผมจะใช้ ในครั้งนี้คือ Airplayer นะ เพราะว่ามันใช้ง่ายนะครับสำหรับวิธีโหลดนะครับ ก็เข้าไปที่ ลิงก์นี้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใต้ description นะครับ กดดาวน์โหลดครับ ก็ในกรณีนี้ผมดาวน์โหลดแล้วผมขออนุญาตยกเลิกครับ ก็ถ้าดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ มันจะไปอยู่ ที่โฟลเดอร์ดาวน์โหลดของเรานะครับ มันจะมีไฟล์ที่ชื่อว่า Airplayer นะครับผม นี่จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นี่ครับผม เสร็จปุ๊บให้เราแตกไฟล์ออกมานะครับ ก็แตกไฟล์เสร็จปุ๊บ เราจะได้หน้าตาเป็น เจ้า airplayer.exe นะครับ ก็คือเจ้านี่นี่เองครับผม พอเราได้เจ้านี่มาเสร็จปุ๊บ เราก็ ทิ้งไป แล้วเราก็คลิกเข้ามานะครับ คลิกเข้ามานะครับก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ เราใช้ iOS เท่าไหร่ให้เราเลือก อันนั้นครับ ซึ่งสูงสุดมันจะอยู่ที่ 13 นะครับ ถ้าของใครเป็น iOS 13 นะครับ ก็ใช้เจ้าด้านขวานะครับ คลิกด้านขวา แล้วก็ผมมีทริคในการ setting ให้มันแสดงผลในรูปแบบ 60 fps หรือว่าชัดแจ๋วแล้วก็ลื่นนะครับผม ก็มาที่ setting ตรงนี้นะครับ แล้วก็เซตตามนี้เลยครับ ตรงนี้ก็เซตเป็น 1080 x 1920 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ set frame rate นะครับเป็น 60 ส่วนตรงนี้ให้ปรับเป็นสูงสุดนะครับ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ แต่อาจจะเป็นความละเอียดแล้วก็ความคมชัดนะครับ ส่วนอันนี้ก็ปรับตามนี้เลยครับ เสร็จปุ๊บนี่คือวิดีโอเวลาเราอัดคลิปจากแอป i2 Airplayer นะครับผม ก็เราก็เลือกไว้เลย แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใช้อัดหรอกครับ โอเคครับ ก็ติ๊กติ๊กติ๊กตามนี้เสร็จปุ๊บกดโอเคครับ เสร็จปุ๊บให้เรามาคลิกตรงนี้นะครับ ตามที่ผมพูด แล้วเสร็จปุ๊บให้เราไปดูใน iPad กันครับ โอเคครับ เราก็ได้มาอยู่ใน iPad ของเราแล้วนะครับ ก็วิธีนี้นะครับ การสะท้อนหน้าจอนะครับ เราต้องใช้ Wi-Fi เครื่องเดียวกันนะครับ ทั้ง iPad แล้วก็โน้ตบุ๊กนะครับ ต้องใช้ Wi-Fi อันเดียวกันนะครับผม ไม่งั้นมันจะไม่ขึ้นนะครับ เสร็จปุ๊บให้เรามาที่ notification แบบนี้นะครับ แล้วก็การสะท้อนภาพหน้าจอ แล้วมันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผม แล้วก็คลิกไปเลย โอเคครับผมเราก็ได้สะท้อนภาพหน้าจอมาเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวสักครู่โอเค เสร็จปุ๊บนะครับก็ถ้าเราจะ stream ภาพหน้าจอเป็นนะครับถ้าเราจะสอนออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับเสร็จปุ๊บก็ให้เราเปิด Discord นะครับ โอเคครับเราก็เข้าไปในเซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการจะ live stream นะครับผม เราก็เข้าไปที่ โอเคห้องผมนะครับเสร็จปุ๊บให้เรากดที่ Share your screen นะครับตรงนี้นะครับผม มันก็จะขึ้นอย่างนี้นะครับซึ่งมันไม่เจอนะเพราะว่าผมได้ทำการย่อนี่ไป เดี๋ยวเอาขึ้นมาใหม่ เราต้องห้ามพับหน้าจอนะโอเคทุกคนขออภัย มาโอเคเสร็จปุ๊บเราก็กด go live นะครับซึ่ง resolution ของนี้มันจะจำกัดนะเพราะว่าเราไม่ได้Unlock with Nitro หรือว่าเหมือนอารมณ์เหมือนซื้อพรีเมียมนะครับ โอเคให้เรากด live ติ้ง นี่เราก็จะไลฟ์ได้แล้วครับผม ซึ่งมันอาจจะ lag ๆหน่อยเพราะว่าผมถ่ายคลิปอยู่นะโอเคแล้วก็ ประมาณนี้ทุกคน เวลาเราไลฟ์สอนออนไลน์เราก็จะไลฟ์สอนได้นะแล้วก็หรือว่า สะท้อนหน้าจอให้ทุกคนใน Discord ได้เห็นนะครับผม โอเคครับก็ สำหรับวันนี้ก็หมดแค่นี้นะครับ ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับมีอะไรสงสัยก็คอมเมนต์มาได้นะครับคลิปนี้สั้นมากนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกัน คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ